สวัสดีครับ Mr. Tom Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ขนมนมเนยต่างๆนะฮะที่เขา วางขายกันนะเผื่อเป็นแนวทางให้ ท่านผู้ชมนะครับ ไป ทำขายกันบ้างนะฮะเผื่อใครมี แนวคิดที่จะขายขนมแต่ยังคิดไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้ก็เป็น พวกคุกกี้เนาะ คุกกี้ต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นคุกกี้แบบ charcoal นะครับ แล้วก็มีในขนม เหมือนขนมอะไรอะขนมพับนะ อันนี้ไส้สังขยานะครับ มีพวกไส้สังขยาแล้วก็ด้านนี้ เป็นแครกเกอร์ทุเรียน นะเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำครับ อันนี้ก็ขายอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ35 บาทเอง แล้วก็มีเป็นแบบถุงอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็30 บาท ด้านนี้ก็จะเป็นพวกพริกนะพริกกรอบ อันนี้ผมยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ พริกกรอบแล้วก็ พวก คอนเฟลกนะ อันนี้เขาน่าจะใช้ สลากอันเดียวแต่ใช้สำหรับ2อันนะ อีกอันก็น่าจะเป็นคุกกี้สิงคโปร์นะครับแต่อันนี้จะเป็นคอนเฟลก แล้วก็มีเป็น กระเทียมโทน กระเทียมโทนอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะแปลกดีนะ165 บาทอยู่ที่100 กรัมนะครับ แล้วก็มีกระเทียมดำญี่ปุ่นนะอันนี้ กระเทียมดำญี่ปุ่น ด้านนี้น่ากินมากนะฮะเป็นเกี๊ยวปู เกี๊ยวปูนะ แล้วก็เป็นขนมจีบนะครับ เป็นขนมจีบ นะ แล้วก็มาด้านนี้ครับ นี่ก็จะมีเป็นพวกยำนะ แบบ เอาไปคลุกก็ทานได้เลย มีเหมือนปอเปี๊ยะนะ ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะสด ถ้าแบบนี้จะเป็นปอเปี๊ยะทอดเลย ส่วนนี้จะเป็นกุ้ยช่ายนะ กุ้ยช่าย ด้านบนก็จะเป็น เหมือน พวกขนมอะไรอ่ะ ขนมลาปะ ขนมลานะครับขนมลา ด้านนี้ก็มีขนมชั้น ขนมชั้น ตะโก้หน้านวลนะด้านล่างนะ โอ้โหนี่ ตะโก้ด้านหน้านวลนะเดี๋ยวอันนี้ต้องโดนนะน่ากินมากเลย ในด้านนี้อะไรขนมกล้วยขนมมันนะ บางอันก็ มีผสมกันนะบางอันก็จะเป็น ขนมกล้วยอย่างเดียวเลย ทางด้านบนนี่เป็นแซนด์วิชครับ นี่ อย่างนี้เขาจะทิ้งเบอร์ทิ้งร้านไว้เลยนะใครสนใจก็ติดต่อได้อาจจะสั่งเป็นขนมเบรกได้อะไรเงี้ยนะ นี่ขนมตาลนะบางคนอาจจะมองข้ามไปนะ บ้านๆนะฮะแต่เอามาใส่ ถุง แล้วก็ระบุวันที่ผลิตนะ นี่ฮะมีขนม อะไรเอ่ยว่าดีขนมว่าดีอันนี้ว่าดีคือชื่อคนที่ทำหรือเปล่าหรือว่าเป็นชื่อของขนมเนี่ยใครรู้ก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะว่าขนมอะไรเนาะ ด้านล่างนะโอ้โหอันนี้ก็ทำน่ากินนะ นี่ทำเป็นเค้กฝอยทองนะ หน้าตาสวยเลย แล้วก็มีเป็น อันนี้ก็เรียกว่าอะไร จำชื่อไม่ออกในเวลาถ่ายคลิปนะ นึกชื่อไม่ออกนะครับแล้วก็พวกคอนเฟกนะ คอนเฟกอันนี้เป็นพวกหมึกนะ พวกหมึกนะครับ แล้วก็ ด้านนี้มีเป็นข้าวซอยเนี่ย ข้าวซอยตับนะของฝากทางภาคเหนือเลยนะ ข้าวซอยแล้วก็มากะลองนะพวกอันนี้น่ารักดีฮะ เป็นมากะลองนะแล้วก็จะมีเป็นเหมือน อะไรนะเขาบอกมือแรงเหรอ เหมือน ไอศครีมโคนเล็กๆนะน่ารักดีนะ มือแรงนะ แล้วก็เป็นโดนัทเล็กๆนะเนี่ยโดนัทเค้กเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็จะมีเป็นพวกผลไม้ดองต่างๆนะ รวมไปถึงพวก แคบหมูนะแล้วก็พวก มันฉาบเผือกฉาบ ตรงนี้ก็เป็นนางเล็ดนะ คุ้นเคยกันดีนะ นางเล็ดนะ ข้าวแตน น้ำแตงโม นะครับราดด้วยน้ำแตงโมนะ ก็จะเป็นถั่วกลอยครับถั่วกลอย แต่ก่อนตอนเด็กๆกินประจำนะเนี่ย มีขนมปังอบนี่ก็เป็นพวก โดนัทเบเกอรี่ต่างๆนะอันนี้ นี่ข้างบนนี่ฮะเป็นขนมจีนขนมจีนก็ขายได้ไหม จีนแล้วก็มีเค้ก พวกถั่วกับแกล้มนะกินไปกับแกล้มนะเนี่ย นี่มีเค้กเป็นเค้กเหมือนส้มนะ เค้กกล้วยหอม นะครับ แล้วก็มีถั่วอัด มีอะไรเนี่ยขนมถ้วย มีพวก เป็นสลัดอย่างนี้ก็มีนะ สลัดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน สลัดแขกอย่างนี้ก็มีแปลกไหมครับท่านผู้ชม แล้วก็มีทรงเครื่องครับผม มีส้อมให้เรียบร้อยทานได้เลย นี่ลุยสวนลุยสวนโอ้โหคำเริ่มนะ ก็จัดเป็น ลักษณะอย่างนี้ครับสลัดโล แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ที่เขาเหมือนว่าเป็นแบรนด์แล้วนะ นะฮะต้มจั๊บนะครับ ต้มจั๊บอุบลนะครับ ก็เหมือนเป็น กึ่งสำเร็จรูปนะเอาไปใส่น้ำในหม้อต้มตามที่เขาบอกนะฮะ อ๋อแล้วก็มีเครื่องปรุงให้ เห็นแล้วก็หิวฮะ นี่ก็มีพวก พุทราเชื่อมมะเขือเทศเชื่อมนะ หลายอย่างครับหลายอย่างพอได้ไอเดียเนาะอันนี้ก็เอาออกจากปี๊บมาแพ็คใส่ขายเลยฮะ นะใครซื้อมาได้ต้นทุนถูกๆก็ แบ่งขายกันไปเลย นะ อันนี้ข้างบนก็เป็นอะไรเมล็ดทานตะวัน นี่ โอ้น้ำปลาหวานนะนี่ทำน้ำปลาหวานมาเลยฮะ ใส่เป็นถ้วยอย่างนี้มาเลย บางทีเราจะไปทำเองมันก็ไม่สะดวกนะ เนี่ยฮะ ทำใส่ ตัวถ้วยมาเลยครับถ้วยนี้ก็คงไปเหมามาแล้วก็ จ้างคนทำแบรนด์ตรงนี้เนาะ เรียบร้อยครับ แล้วพวกนี้ก็เป็นพวก เมล็ดธัญพืชนะ ถั่ว ประมาณนี้แล้วกันนะมาฝากเป็นไอเดียเนาะอ่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำพริกหน่อยแล้วกันอ่ะปิดท้ายเป็นไอเดียครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ